กราบแนบแทบร่องเท้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเด็กชายอธิศีล จันทสุริยวิทย์หรือว่าถ้าใครจำผมได้มันจะเป็นเด็กคนอ้วนๆนิดนึง น่าจะอยู่ตอนปสองไม่ก็ปสามที่เคยมานำสวดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะขอโอกาสในการมาพูดธรรมหรือว่ามาชี้แจงธรรมในเรื่องของทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปจะมาอธิบายเรื่องนี้นะครับ ว่ามันจริงหรือไม่จริง ซึ่งผมขอค้านนะครับว่ามันไม่จริงเพราะว่าการที่ทำดีได้ดีเนี่ยครับ มีที่ไหนอ่ะมันจะเป็นประมาณว่าเหมือนกับคุณสมมุติคุณทำดีแล้วคุณดันได้บาปก็คือผลของการความบาปที่คุณทำมาก่อนเนี่ยมันกำลังให้ผลอยู่เหมือนกับคิวที่เรากำลังต่อแถวกันแล้วสมมุติเหมือนถ้าเกิดคุณทำบุญแล้วเราต้องการให้มาเลยแต่ว่ามีบาปมันต้องการอยู่มันจะเป็นเหมือนการแทรกคิวมาทำมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับมันก็เลยมันจะดูแปลกๆหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำดีแล้วดันได้แบบเหมือนได้เช่นลูกค้าไม่ค่อยมีหรือว่าไม่ค่อยมีคนแบบพูดดีด้วยมีคนด่าอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผลกรรมนะครับซึ่งผมจะอธิบายในเรื่องของพระพุทธพุทธกาลก่อนหน้านี้ตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่จะเป็นเรื่องของพระนางคนหนึ่งอันนี้ผมต้องขออภัยมากๆเลยนะครับผมจำชื่อของพระนางและตัวละครในนั้นไม่ได้เพราะว่าเป็นเพราะมันนานมาแล้วตั้งแต่ตอนที่ผมบวชตั้งแต่ตอนที่ผมบวชเป็นเณรอยู่เจ็ดวันบวชเป็นเพื่อน <laughs> บวชให้เป็นเพื่อนของผมอะครับทีเนี้ยผมได้ไปห้องสมุดของวัดผมได้เจอเรื่องหนึ่งเขาเขาได้เล่าไว้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้ไปอาศัยอยู่กับพ่อของสามีหรือว่าพ่อผัวนั่นแหละครับถ้าหยาบหน่อยซึ่งซึ่งพ่อผัวเนี่ยครับนับถือศาสนาชีเปลือยหรือแบบมันไม่ใช่ศาสนาพุทธนะครับก็คือจะไม่ค่อยชอบพระภิกษุเท่าไหร่แล้วเวลาเห็นพระภิกษุมาบิณฑบาตก็จะไม่ตักบาตรให้ก็จะเป็นทางฝ่ายของพระนางอ่าคนที่จำชื่อไม่ได้นี่แหละครับเขาจะคอยตักบาตรให้แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาได้พระนางคนนี้ได้บอกกับพระภิกษุว่าต้องขออภัยนะที่พ่อตอนนี้พ่อผัวฉันกำลังกำลังเสวยของเก่าอยู่ทำให้พ่อผัวรู้สึกไม่พอใจเลยได้มาตำหนิแล้วก็แล้วก็พูดต่างๆนานาจนจะไล่ออกจากบ้านเพราะว่ามีหลายรอบที่ทำให้เขาไม่พอใจทีเนี้ยพอจะออกจากบ้านทางพ่อของผู้หญิงหรือว่าพระนางคนนี้ครับก็ได้มาชี้แจงแล้วถามว่ามีอะไรจึงจะได้ไล่ออกจากบ้านลูกของฉันทำผิดอะไรเขาจะได้ชี้แจงชี้ไปชี้แจงไปมาจนได้มาถึงข้อสังเกตข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของนี้ที่มันที่ที่พระนางบอกว่า รับประทานของเก่าอยู่ก็คือ จะเป็นทางด้านของการเสวยบุญเก่า อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานว่าเคยมีคำสอนนี้จริงๆ ก็คือเสวยบุญเก่าที่จะเป็นบุญดี แต่ตอนนี้ถึงจะทำไม่ดีในตอนนี้ก็เถอะ ซึ่ง ซึ่งพระนาง เอ้ยไม่ใช่ ซึ่งพ่อผัว คนนี้ก็ได้เริ่มปล่อยวางไป บางส่วน แล้วก็ได้อธิบาย ต่างๆนานาจนพ่อผัวได้เข้าใจแล้วขอให้พระนางกลับมาอยู่บ้าน พระนางจึงตั้งกฎขึ้นมาสามข้อ ก็คือให้ตักบาตร พระอนุญาตให้ตักบาตรพระให้พระภิกษุเข้ามาได้ ขอและขอให้มีวันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าจะมาอยู่ที่บ้านมาเทศนาธรรม ขอเชิญ ขอนิมนต์ ขอโทษนะครับ ขอนิมนต์พระพุทธเจ้ามา ส่วนอีกข้อหนึ่งที่จำไม่ได้อีกแล้วครับ ต้องขออภัย ก็แล้วทางพ่อผัวก็ได้อนุญาต แล้วถ้าเกิดอยากทราบเรื่องของพระนางต่อผมต้อง กลับไปอ่านใหม่ แล้วถ้าเกิดมีโอกาสอีกครั้งก็ ผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ และในท้ายที่สุดนี้ผมขอฝากหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องพระนิพพานว่า กับนิพพานชาติเดียวไม่เลี้ยวที่อื่นนะครับ ครับ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ